สกทาคามีเนี่ย ทำไมมาสกทาคามีแล้วทำไมเป็นมนุษย์ไม่ได้ เพราะว่าได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย คือเขาราคะโทสะโมหะที่เบาบางลงเนี่ยคือเขาเริ่มทำสมาธิ เพราะโดยปกติเทวดากามภพเนี่ย ไม่ทำบุญกริยาด้วยการภาวนาเลย ดังนั้นเทวดากามภพ นะ เทวดากามภพที่เป็นอริยบุคคล พวกนี้จะราคะโทสะโมหะเนี่ยเริ่มเบาบางลง นะ การที่ราคะโทสะโมหะเบาบางลงคือกำลังของสมาธิ โยมดูเวลาทำสมาธิเนี่ย กามฉันทะกับกามสัญญาต้องดับ ดับบ้างไม่ดับบ้าง นะ หรือดับช้าดับเร็วดับได้นานดับไม่ได้นาน อยู่ที่กำลังของสมาธิความชำนาญการเข้าได้บ่อยหรือไม่บ่อย แต่สกทาคามีเนี่ยสมาธิเขามัตตโสการีได้พอประมาณ หรือที่ตรัสไว้ในบุคคล10จำพวกคือ ย่อมได้วิมุตติอันเกิดแต่ในสมัย นะ ได้บ้างได้สมาธิบ้างไม่ใช่ว่าไม่ได้เลย แต่ไม่ใช่ว่าได้จน บริบูรณ์ นะ ตัวนี้ทำให้เขาพัฒนาจากมนุษย์ขึ้นมาเป็นเทวดา นะ เพราะถ้าเขาบริบูรณ์เป๊ะเขาจะแตะ พรหมกายิกาทันที นะ เขาจะแตะพรหมกายิกาถ้าสมาธิเขาบริบูรณ์ แต่พอสมาธิเขาไม่บริบูรณ์ เขาก็หล่นมาอีกระดับหนึ่งคือเป็นเทวดากามภพ นะ เนี่ย เพราะความบริบูรณ์ของสมาธิทำให้ราคะโทสะโมหะเบาบางลง นะ
ขอโอกาสครับแล้วก็แยกอีก ระหว่าง มัตตโสกาลี ของ สมาธิ ก็ค่อนข้างที่จะมีภพภูมิล็อกไว้แล้วเช่นกันคือเอกพีชี เพราะต้องกลับมาเป็นมนุษย์100
ใช่
ปีสำเร็จปรินิพพานแต่ถ้าเบาบางกว่าเอกพีชี
อ่าฮะ
ก็ขึ้นเทวดากรรมภพไป
ใช่
อย่างนั้นถูกไหมครับเพราะว่าสกิทาคามีไม่มีโอกาสกลับมาแล้ว
อ่า อืม
ก็จะอยู่กรรมภพในส่วนของ
อืม
ปรินิพพานต่อไปเลย
อืม
นะครับ
สังโยชน์ในส่วนกามเนี่ยเบาบางกว่า แต่ถามว่า speed ใครเร็วกว่าไม่แน่ เพราะว่าการที่สังโยชน์เนี่ยในส่วนที่เบาบางกว่าสิ้นเร็ว นะ ในส่วน speed เนี่ยเอกพีชีจะมีสุตตะก็ได้ที่เข้าไปเสริม speed เขา นะ และเขาได้มาเป็นภพมนุษย์ด้วยซึ่งเป็นภพที่ speed ได้ ทำให้สังโยชน์7ข้อเนี่ยมัน ปรึ๊ดเดียวในแค่100 ปีซึ่งเท่ากับแค่วันหนึ่งคืนหนึ่งของดาวดึงส์แค่นั้นเอง ซึ่งชั้นดุสิตวันหนึ่งคืนหนึ่งก็นานกว่าดาวดึงส์ นะ ซึ่งสกทาคามีไปได้ กายชั้นดุสิตในตัวอย่างที่พระศาสดาตรัสไว้ ซึ่งอาจจะมีในกรณีของสมาธิชั้น เทวดาชั้นอื่นด้วยก็ได้ นะในเทวดาชั้นกามภพ เพียงแต่ว่าได้กายชั้นดุสิตอันนี้เป็นตัวอย่าง
ท่านอาจารย์ครับ <coughs> ก็ขออีกนิดได้ไหมฮะว่า ส่วนที่ทำให้ ไปเกิดเนี่ยนะฮะเป็นคือความต่างระหว่างสกทาคามีกับเอกพีชีนี้ตรงจุดไหนขออีกทีได้ไหมครับว่า
ราคะโทสะโมหะเบาบางลง และราคะโทสะเบาบางลงเนี่ย ไปชี้ตรงไหน
สมาธิ
ชี้ตรงสมาธิ เพราะเวลาทำสมาธิเนี่ยจะต้องทำให้ กาม กามสัญญา ต้องหายไป นะแล้วทำให้กามเนี่ยในระดับนี้มันลดลง ลดลงไปเรื่อยๆ
ก็เลยได้ไปเกิดเป็นเทวดาฝั่งสกทาคามี
ใช่ ใช่
แต่ในขณะที่ทางฝั่งเอกพีชีเนี่ย ราคะโทสะโมหะยังไม่ได้เบาบางเพราะมันไม่มีคำนี้ต่อท้ายมันมีแค่ละสังโยชน์สาม
ยังไม่ได้บอก เพราะสมาธิยังไม่ได้
เพราะสมาธิยังไม่ได้
เพราะไม่มี ตัวสมาธิที่ได้ไงความพอประมาณของสมาธิเขาเนี่ย ยังไม่ได้ทำให้ราคะโทสะโมหะเบาบางลง
ก็เลยต้องเกิดอยู่ในภพที่เป็นในภพมนุษย์
เป็นกามภพอยู่ นะ
เป็นภพมนุษย์
เป็นภพมนุษย์ ใช่ เฉือนกันตรงสมาธิ แล้วสมาธิ ของระดับอริยบุคคลเนี่ย นะมันเริ่มเห็นเกิดดับแล้ว เห็นไม่เที่ยงแล้ว นั่นคือมันทำให้ตัวกามสังกัปปะ ในส่วนกามวิตกเนี่ยบรรเทาเบาบางลงด้วย มันเริ่มเห็นเข้าไปแล้วไงเริ่มเห็นเข้าไปแต่ยังตัดไม่ได้ ตัดได้นิดหน่อย พอยังตัดไม่ได้พวกเนี่ย จะขึ้นไปสุทธาวาสก็ขึ้นไม่ได้ คือพลากแล้วจากกามก็ไม่ได้ จะขึ้นไปพรหมกายิกาก็ไม่ได้เพราะสมาธิไม่ได้บริบูรณ์ ไม่ได้ไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละ ก็เลยลดระดับมาแค่เทวดากามภพ
คำว่าสมาธิบริบูรณ์ผมเข้าใจถูกใช่ไหมครับว่าอย่างน้อยต้องได้ปฐมฌาน
ไม่ใช่ สมาธิบริบูรณ์ได้ตั้งแต่สมาธิที่เป็น สัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ
แต่พรหมกายิกาเนี่ยอย่างน้อยต้องปฐมฌานใช่ไหมครับ
พรหมกายิกาในมุมปฐมฌานก็มีในมุมไม่ใช่ก็มีเช่นให้ทานวางจิตละความตระหนี่ ไม่พูดเรื่องสมาธิ ไม่พูดเรื่องศีล ขึ้นมาพรหมกายิกา เพราะพูดเรื่องสังโยชน์ ดังนั้นการมาขึ้นมาสุทธาวาสเนี่ยขึ้นได้ด้วยสังโยชน์ก็มี ขึ้นได้ด้วยกำลังของสมาธิแล้วเห็นคุณธรรมต่างๆก็มี นะ เห็นคุณธรรมก็คือเห็นอนิจจโตทุกขโตโรคโต นั้นตัวสมาธิต้องลงมาถึงสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ
ก็แปลว่าการได้พบเนี่ย หลักๆก็จะมีเรื่องของการกำลังของสมาธิอันนี้คือจุดที่หนึ่งที่เป็นตัวชี้ว่าจะได้พบไหน
ใช่
จุดที่สองก็คือเรื่องของการให้ทาน อันนี้ก็เป็นตัว สามารถบ่งบอกภพได้
เราพูดจุดที่สองว่าเป็นเรื่องของการละสังโยชน์ดีกว่า ครอบคลุมซึ่งจะละสังโยชน์แบบไหนแบบให้ทาน หรือแบบเห็นเกิดดับ หรือแบบเห็นอะไรก็ตาม ทำให้คุณสิ้นสังโยชน์ได้ คุณมาตรงนี้ได้ สุทธาวาสชั้นอกนิฏฐาไม่พูดเรื่องสมาธิเลยสังโยชน์คุณสิ้นไหม ถ้าสังโยชน์คุณสิ้นคุณมาอกนิฏฐาได้เลย นะ สังโยชน์เป็นเกณฑ์ดูเป็นเกณฑ์หลักเลยแหละ นะ
แต่บางคนเขาไม่ได้สามารถละสังโยชน์ได้เลยแต่เขาก็อยู่ในภพเทวดาได้ถ้าเกิดเขาทำสมาธิเหมือนพวกฤาษีชีพราหมณ์ในยุคพุทธกาล
ให้ทานก็เป็นเทวดาได้แต่ถามว่าเทวดาชั้นไหน
ครับ
เทวดากามาภพและเป็นปุถุชนด้วย
ครับ นั่นคือถ้ามองในแง่ของภพแล้วก็ได้เป็นอริยบุคคลเนี่ยควรจะแบ่งควรจะดูจากสังโยชน์
ใช่
แล้วก็เพื่อให้ได้มาถึงสังโยชน์เป็นว่าตัวที่จะลดสังโยชน์นั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่
จะครอบคลุมกว่า
ใช่
ขอโอกาสครับตัดกลับมาที่ความเหมือนกันของเอกพีชีกับ สกทาคามีเนี่ยครับ จริงๆว่าไปตามตรงแล้วสังกัปปะ ราคะสังกัปปราคะของทั้งสองฝ่ายเนี่ย ยังละไม่ได้เลย ดังนั้น เอกพีชีเนี่ย ค่อนข้างที่จะแรงกว่าคือมีกำลังกว่า
อืม
เลยต้องลงมากามหยาบๆในภพของมนุษย์
อืม ใช่
ซึ่งถ้าเทียบกับกามภพของเทวะเนี่ย
ใช่
เทวดานี้ละเอียดกว่าประณีตกว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับ
อืม ใช่
แต่ก็มีขันธ์ห้าเหมือนกัน ถูกไหมครับขันธ์ห้าครบเพียงแต่ว่าในชั้นกามของ
ใช่
สกทาคามี ยกตัวอย่างเลยก็คือเจ้าสรการนี้ขึ้นไปกายชั้นดุสิต
เขา
ก็คงจะไปได้กามแบบ เทวดาเทวะในชั้นดุสิต
ไม่ สรการนี้ไม่ใช่กายชั้นดุสิตปุราณะกับอิสิทัตตะ
ปุราณกอิสิทัตตะ
ไปกายชั้นดุสิตเนี่ย
กายชั้นดุสิตอันนี้ก็คือกาม แบบเทวะใช่ไหมครับแบบแต่ว่าก็ไม่หยาบเหมือนกับมนุษย์อย่างนี้พูดกล่าวได้ไหมครับ
ได้พระพุทธเจ้าบอกเลยว่า ถ้า เทวดาเนี่ยมาเห็นกามของมนุษย์เนี่ยไม่ได้อยากได้เลย ปราณีตกว่าเยอะ เป็นกามในส่วน กามในส่วนกามอันเป็นทิพย์